แล้วแม่ผมเอาของแล้วแม่เอาของเราเพลงผมไปแล้วกันผมไม่รู้
นี่นี่อันนี้มันยาเสพติด
มันไม่ยายาจิตเวชหมอให้มาครับอาจารย์
นะ ก็นั่นแหละมันอยู่ในข่าย
เราก็มาเก็บตกประเด็นของยังเจล่าสุดกันสักหน่อยนะครับ เพราะจากข่าวที่ออกก็ปรากฏว่าไม่พบสารที่มันผิดกฎหมาย แล้วเจ้าของบ้านก็ยังใจดีไม่เอาเรื่องยังเจ แค่ให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับบ้านและไปบำบัด และยังมีแชทหลุดของยังเจหลุดออกมา สาเหตุนะครับมันมาจากการที่แม่ของยังเจได้เอาอาวุธของยังเจไปซ่อนทำให้เขาเนี่ยครับเกิดอาการเครียดจนโมโห แล้วก็ไปลงกับเพื่อนบ้านอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามมันก็มีคำถามเหมือนกันที่ว่า ถึงแม้จะตรวจร่างกายและไม่เจอ
แล้วก็กินแล้วก็ แล้วก็ไอยาจิตเวชที่หมอให้มาละสองเม็ดเนี่ย
แต่จากที่ยังเจพูดเนี่ยคือมันก็อาจจะหมายถึงว่าตัวเขาเองอาจจะใช้ตัวอื่นอยู่ และยังไม่รวมปัญหาเรื่องสุขภาพจิตของยังเจด้วย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นยังเจกลับมาเคลื่อนไหวอีกตอนไหน เพราะอย่างนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปเก็บตกสุดท้ายที่เราจะพูดถึงยังเจ จนกว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรอีก อย่างแรกเรามาดูความเคลื่อนไหวของเราคนที่เคยมีเรื่องกับยังเจ หรือเรียกได้ว่ามีคนรอซ้ำเยอะมากๆ ไล่ไปตั้งแต่ตัวของมาลีสวยมากครับ
งุดงิดอยากติดคุกเฉยแต่ติดสมใจแล้วนั่นน่ะ รออยู่หลุยเขางุดงิดอยากติดคุกเฉยเลย
อยากติดคุก
และหลังจากคลิปของยังเจที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับยาจิตเวชมาลีสวยมากก็ได้โพสต์อีกหนึ่งคลิป
ไปบอกเขาอย่าจิตแพทย์อย่าจิตแพทย์พ่อมึงอะไปเรียกเขาจงเขาจานจานเฮียเขาตำรวจมึงไหวไหมเนี่ย ติดคุกไปถึงอีเวนเออ
ทางด้านฝั่งชลบุรีที่โดนยังเจซื้อเรื่องก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ ไล่ไปตั้งแต่พีคอกที่จัดมาสองโพสต์ถึงยังเจน้องรักตามมาด้วยกายเคซิกวายสุดท้ายกับไฮที่โพสต์รัวๆเลยครับถึงยังเจ เอาจริงๆแล้วก็ยังมี p9d นะครับที่นานๆจะโพสต์สักที ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อของยังเจโดยตรง แต่ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้แหละว่ามันเกี่ยวข้องกับดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้น เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับดราม่าของยังเจที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่เพิ่งมาติดตามหรือแฟนคลับใหม่ๆที่อาจจะเพิ่งรู้จักยังเจในช่วงระยะเวลาไม่นานนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่าดราม่าของยังเจมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง แต่มันกลับเกิดขึ้นเหมือนวนลูปซ้ำแล้วซ้ำเล่าคำถามคือและมันเป็นเพราะอะไรกันที่มันทำให้จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีอนาคตหลุดไปไกลถึงได้ขนาดนี้
แล้วไหนหมาบอกพี่บอกหมาดุหมาไม่เห็นกัดเลยถีบรถ พี่โม้วะเนี่ยเฮ้ยพี่โม้วะเนี่ย ถามจริงพี่มีแต่คำพูดเลยเนี่ย
โอ้ยเนาะ
พี่มีแต่คำพูดเหรอเนี่ยพี่ถามจริง
ถ้าไปดูสัมภาษณ์ในรายการช่องดังทอล์กระหว่างยังเจกับแม่
วันไหนที่เขาล้มมาเราก็แค่คอยประคองแล้วก็ปลอบใจในความคิดแม่ที่แม่ทำใจทุกวันนี้ก็มีแค่นี้
ถ้าจะพูดว่ายังเจไม่รักแม่ของตัวเองมันก็คงจะไม่ใช่แม้กระทั่งในวันแม่ที่ผ่านมานะครับยังเจยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่โทรไปบอกรักแม่กลาง stream
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิด stream เพิ่งรู้ว่าวันแม่ลืมลืมลืมเพิ่งกลับ
โอ้โห
เพิ่งกลับถึงพัทยาเพิ่งถึงบ้าน
หมดแล้ว
ครับรักรักมีนะรักมีนะวันแม่จุ๊บจุ๊บโอเคไหม
รักนี้หนึ่งหมื่นบาท
เออรักมีนะที่สุด
ผมเองก็เป็นคนนอกนะครับไม่ได้รู้จักหรือรู้ว่ายังเจมีปัญหาอะไรอยู่เพราะอย่างนั้นเรามาลองย้อนกลับไปให้ลึกมากกว่านี้ซะดีกว่าในช่วงที่ยังเจกำลังมีกระแสนะครับถ้าทุกคนเล่น TikTok ก็น่าจะเคยเห็นคลิปต่างๆของหนูน้อยยังเจคือเรียกได้ว่ายังเจเป็นหนึ่งในคนที่ใช้ชีวิตได้คุ้มมากๆไม่ว่าจะเป็นกีฬา ดนตรี การแสดงคือทุกอย่างนะครับแม่ของยังเจพายังเจไปประกวดเดินสายแทบจะทุกงานคือใช้ชีวิตได้แบบโคตรจะคุ้มแต่ก็นั่นแหละครับยังเจเองก็เคยพูดเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แม่เขาต้องการแต่ยังเจเองกลับไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้
ผมพูดตรงๆนะคลิปตอนเด็กอะไรที่พวกคุณเห็นไอ้เหี้ยแม่ผมบังคับหมดเลยคุณเชื่อว่าผมเคยจะตัด ตอนผมโตมาแล้วผมมาทำเพลงนะผมอายจัดแบบว่าคลิปเก่าคลิปอะไรเงี้ยผมแม่งจะตัดจะตัดแม่ลูกกับแม่เลยจริงๆผมพูดจริงผมอายจัดผมจะตัดแม่กับลูกเลยผมอายผมเป็นนักเลงอ่ะ
แอโนนิมัสจะทิปแม่ห้าสิบบาท
หรือความคาดหวังความรักของแม่ยังเจกลับกลายเป็นว่าจะทำร้ายเขาซะอย่างนั้นในประเด็นนี้จริงๆแล้วมันก็มองได้สองแง่มุมเหมือนกันทั้งในมุมมองของแม่ของยังเจและก็ในมุมมองของตัวยังเจเองในมุมมองแม่ของยังเจนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครที่อยากให้ลูกตัวเองไม่ได้ดีทุกอย่างคือความรักและความต้องการที่อยากจะให้ยังเจมีชีวิตที่ดีขึ้นและก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้รับโอกาสได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างว่าตัวเองชอบสิ่งนั้นหรือเปล่าแต่ในมุมมองของคนที่เป็นลูกและกระทั่งวัยรุ่นหลายๆคนนะครับก็อาจจะมองได้ว่าการบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทรมานแล้วก็เป็นความที่ไม่เข้าใจลูกของตัวเองมันกลายเป็นความคิดระหว่างคนสองรุ่นลูกกับแม่ที่ไม่ตรงกันผมเองตอนเด็กก็มีมุมมองไม่ต่างกันนะครับว่าทำไมพ่อแม่เราถึงชอบบังคับให้เราเรียนหนังสือให้เราทำนั่นทำนี่แต่พอโตขึ้นมาเมื่อเราได้ทำงานเรากลับรู้เลยว่าการที่พ่อแม่บังคับให้เราตั้งใจเรียนเรียนสูงๆเพื่อที่จะได้หางานที่มันดีทำเงินเดือนเยอะๆมันก็คือความหวังดีของพ่อแม่ของเราเองแต่ด้วยความแตกต่างของยุคสมัยค่านิยมก็ต้องยอมรับว่าความคาดหวังที่ลงไปต่อเด็กแน่นอนครับมันสร้างความกดดัน จนบางทีเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าความกดดันนั้นกลายเป็นความเครียดและเมื่อเครียดก็ต้องหาทางปลดปล่อยมันออกมาผ่านการคบเพื่อนในมุมมองของชาวเน็ตเองนะครับก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังเจคบเพื่อนไม่ดีหรือเปล่าแต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกที่ยังเจเริ่มร้องแรปก็ต้องเรียกได้ว่ายังเจก็มีรุ่นพี่คอยให้คำแนะนำหรือกระทั่งคนที่มีชื่อเสียงในวงการนะครับคอยบอกคอยสอนหรืออีกด้านบางคนก็มองว่าหลังจากที่พ่อยังเจได้เสียชีวิตลงไปทุกอย่างกลับกลายเป็นว่ามันก็เริ่มดิ่งลงหรือนี่เองก็อาจจะเป็นหนึ่งในบาดแผลที่ทำให้ยังเจหันไปใช้ของบางอย่างพ่อยิ่งใช้ก็ยิ่งหลุดพ่อยิ่งหลุดก็ยิ่งใช้มันอีกกลายเป็นลูปนรกครับที่ไม่สามารถเอาตัวเองออกมาได้
ไม่ผมได้เจอพระเจ้ามานานแล้วแหละ อย่างที่บอกนะผม ขอบคุณพระเจ้าทุกวัน แต่แบบ
ผมไม่ได้จะพยายามมาฟอกขาวตัวยังเจนะครับผมมีโอกาสได้อ่านข้อความคอมเมนต์ต่างๆในโลกออนไลน์ทั้งแฟนคลับรุ่นเก่าแฟนคลับใหม่ที่เพิ่งได้ติดตามยังเจสิ่งหนึ่งที่ทุกคนคิดเหมือนกันก็คือทุกคนส่วนใหญ่ก็เสียดายในความสามารถของยังเจแฟนคลับรุ่นเก่าหลายๆคนนะครับก็มองว่าเพลงของยังเจแต่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอนาคตของวงการแรปไทยเลยก็ว่าได้ทั้งความเป็นลูกครึ่งการใช้ภาษาอังกฤษการแรปที่มีเอกลักษณ์ยกตัวอย่างเพลงเมืองบาป
Walk on the stage, I came straight from the block. Biggie B K, can't jack with no ops.
น่าจะเป็นผลงานเพลงที่ผมชอบที่สุดของยังเจทั้งโฟทั้งการใช้ภาษาอังกฤษคือมันแสดงศักยภาพของเด็กคนนี้จริงๆครับแต่พอมาเทียบกับเพลงปัจจุบันแล้วเนี่ย
มึงชอบดูสื่อสารทรแต่กูชอบดูจ้าทิ้งจ้า ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ เฮียกูคาใจกับท่อนจ้าทิ้งจาว่ะเอาไงดีวะ ไอ้เฮียลุกขึ้นไปแก้ดีป่าวะ กูแม่งหลับไม่ลงกูคาใจจ้าทิ้งจาเนี่ย
คือกลับกลายเป็นว่าผลงานใหม่ๆของยังเจสู้เพลงเก่าๆของตัวเองไม่ได้เลยและไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่เป็นคนคิดอย่างนี้ในคอมเมนต์ต่างๆก็คิดเหมือนกันทั้งการ mix เพลงการแรปคำร้อง rhyme ที่มันเรียกได้ว่าแย่ลงอย่างมาก
เดี๋ยวพ่อมึงดิ
เออเออเอาถ่ายไปดูถ่ายคลิปไปดู
พ่อมึงอยู่ในโรงแล้วไอ้เหี้ย
เออพ่อกูตายแล้ว
เออก็ใช่พ่อมึงตายแล้วพ่อกูตายเหมือนกันไอ้เหี้ย
เออแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
กูไว้แล้วมึงกูไอ้สัตว์
เป็นบ้านะคะ เดินมาหาเรื่องที่บ้านนะคะ
เห็นแม่
ไม่รู้สติไม่ดีหรือเปล่า
และพอมันเกิดเหตุการณ์ดราม่าซ้ำๆนะครับคนที่เคยให้โอกาสหรือกระทั่งแฟนคลับเองสุดท้ายพวกเขาเหล่านั้นก็กลายมาเป็น hater ยังเจเป็นหนึ่งในคนที่ได้โอกาสเยอะมากๆนะครับยิ่งในช่วงปีก่อนหน้านี้ตั้งแต่ดราม่ากับ โฟร์ bang เป็นต้นมาและประกาศว่าจะเลิกแรปจนไปเอาดีทางด้าน stream
เดี๋ยวผมมานะ
และได้ขอสปอนเซอร์จากพี่เปา I have ซี พี ยู ในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งที่ยังเจทำเงิน donate ได้วันละหมื่นถึงสองหมื่นเลยทีเดียว แต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็พังลง ซึ่งในดราม่าครั้งนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ายังเจจะได้กลับมาโลดแล่นในโซเชียลมีเดียอีกครั้งในตอนไหน ครั้งนี้จะหายไปนานแค่ไหน จะไปบำบัดปรับปรุงตัว หรือเราจะได้เห็นยังเจในเวอร์ชั่นใหม่ ก็ต้องมาติดตามต่อ เพราะในตอนนี้ชื่อเสียงของยังเจนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการแรปหรือไม่ใช่วงการแรปก็ตาม ทุกคนต่างรู้จักชื่อของยังเจ แต่การถูกรู้จักในชื่อของคนที่หลุดจนไปทำลายข้าวของ กับถูกรู้จักในฐานะศิลปิน มันก็ต่างกัน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้ย้อนเวลากลับไปตอนมสามได้ผมก็จะไม่ทำผมก็คงเล่นบาสต่อ ตอนนั้นเป็นนักบาสที่โรงเรียน กูทิ้งกีฬามาตามความฝันกูอะ แต่กูทำทำเองทุกอย่าง ครอบครัวกูทุกอย่าง เพื่อนกูก็ตายสามคนพี่อีกสองคนอยู่ในคุก